พร้อมด้วยนี่ครับพระเอกรับเชิญครับ พระเอกน้องบอลนะครับพระเอกของคณะขวัญใจมาลัยนาคครับ ขวามือทางด้านโน้นก็น้องแคปนี่ครับศิลปินในทีมงาน น้องบอลนี่ก็น้องชายคนเล็กของพระเอกน้องบิ๊กต่อจากน้องเบลอีกทีหนึ่งครับ
นี่ผมถูกเขาจด ให้รับบทนะเป็นโจรนะหาผมก็จึงเที่ยวบน เที่ยวจริง ผมถูกเขาจดให้รับบทเป็นโจรนะหาผมก็จึงเที่ยวบนเที่ยวจี้ ผมปนทั่วไทยหาบนไปทุกที่หาบนหมดที่มีเชื่อไหม
เราเชื่อคุณโจรสี่คิง เราชอบชิง ชอบปล้น บางครั้งก็ปล้นรถยนต์ บางครั้งก็ปล้น รถไฟ
ผมนี้เป็นโจรปล้นจี้ ผู้คนต่างหนีหลบหน้า ถ้าใครคิดขวางเรานี้จะฆ่าเสียให้ชีวาวอดวาย
เราก็เป็นโจรใจร้ายว่ามีเจ้านายชุบเรียงผมชอบทำงานเสี่ยงเสี่ยงไม่เคยคิดเลี่ยงเหลวไหล ผมปนทั่วอาทิตย์เพราะคิดว่าพาบนไป ทั่วประเทศไทย สวัสดีครับพี่สีคิง
ไหว้พระเถอะเว้ย ทุกวันนี้กูอยากจะรู้พวกเรายังเป็นโจรกันอยู่หรือเปล่าวะ
ทำไมล่ะพี่
ทำไมวะไอ้เสือ
นี่ก็นานมากแล้วไม่ได้ปล้นออกจี้เลยทรัพย์สินเงินทองเหลือมากน้อยแค่ไหนวะ
ตอนนี้พี่ทรัพย์สินที่เราปล้นมาก็เริ่มจะล่อยหลอเต็มทีแล้ว เราจะเอาอะไรกินล่ะพี่
ก็ใช่นะสิวะ ถ้าเป็นอย่างนี้สมุนโจรของเราก็อดตายกันแน่
เฮ้ยไอ้เสือมึงใจเย็นๆสิวะ มึงรู้อะไรไหมถ้าพวกเราเนี่ยปล้นกันสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มเจ็ดยันสุ่มแปด
สุ่มสี่สุ่มห้าพอพี่
เออนั่นแหละ และถ้าพวกเราโดนตำรวจจับขึ้นมาเนี่ยนะ ความเดือดร้อนทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องถึงพี่มังปู่โดมยังไงวะ
พี่ พูดถึงพี่มังปูโดมฉันนึกออกพอดี
มึงนึกอะไร
ทำไม
พี่มังปูโดมได้สั่งงานใหญ่ให้กับพวกเรา ให้พวกเราทั้งหมดไปฆ่าองค์พาราดอนถ้าเกิดเราทำสำเร็จเราจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะพี่
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริง
ถ้าเป็นความจริงอย่างนั้นดี พวกมึงไปรวบรวมสมัครพรรคพวกดักฆ่าเอาสัตว์พระดน
งั้นรีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา
นี่เป็นคำสั่งฟังปาใส สั่งพวกมึงนะจงไป กลางป่า นี่เป็นคำสั่งฟังปาใส สั่งมึงนะจงไปกลางป่า
เดี๋ยวจะประเคนจะเข็นจะฆ่า
ตัดหัวนะมันมารู้ไหม
นี่เป็นงานใหญ่ จะไม่มัวยืน
เฮ้ยมึงไปเตรียมดาบปืนรีบไป
งั้นจัดให้
ไปพี่